เผยโฉมหน้าพระเอกนางเอกเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีพี่น้อง
ค่ะ
โอ้โห พระเอกว่าเซอร์ไพรส์แล้วนางเอกเซอร์ไพรส์กว่า
อือฮึ
อือหือสำหรับนางเอกพระเอกนะคะ เพลงใจเสาะบนเกาะนาคีซึ่งเพลงนี้นะคะ เลือกนางเอกพระเอกมา ต้องเป็นคนที่ เออ
สำคัญที่สุด
สำคัญมากๆ เพราะเป็นเพลงหมอลำเพลงแรกของน้องอายสกุณาพร
ค่ะ
ซึ่งมื้อนี้วันที่สิบสี่เนาะเออมื้อนี้วันที่สิบสี่พฤษภาคมนะคะ เป็นมื้อถ่าย เอ็ม วี เพลงใจเสาะบนเกาะนาคี
ค่ะ
ซึ่งมีการเดินทางไปถ่ายทำอยู่ที่บ้านดุงอุดรนะคะ ท่ามะนาว
ค่ะ
ลีมะนาวคุณว่าสิก็เห็นทางบอสบอสนุเออได้มีการออกมาไลฟ์สด
นุ ค่ะ
เอาเขาเอิ้นเอียงก่อนดูพญานาคใบตองบายสีพญานาค
บายศรี ค่ะ
เอาบายสีพญานาคนะคะ ของทางอ่านี่แหละบอสนุขี่เรือไปเกาะกลางน้ำ
ค่ะ ถือว่าเป็นบรรยากาศแบบสุดทึ่งเลยสาวเนย
อืม
เพราะว่าบอสนุนะคะ หมอลำเสียงวิหกเพิ่นได้เอาอ่าเขาเอิ่นบายศรีพญานาคไปบวงสรวงไปบายไปเขาเอิ่นบวงสรวง
ค่ะ ไปขอคุณนะสิเอาไปขอก่อนอ่า
อ่าไปขออนุญาตก่อนสิลงมือถ่ายถ้ำใจเสาะบนเกาะนาคีของน้องอายสกุณาพร
ค่ะ
ซึ่งไปถึงแล้วถือว่าขนลุกเลยสาวเนย เพราะว่าสถานที่ตรงนั้นน่ะ มันสิเป็นเกาะกลางน้ำสาวเนย
แม่นเป็นเกาะลอยน้ำคือคำชะโนดนี่ค่ะพี่น้อง
เป็นเกาะลอยอ่าเป็นอีหยังสิแบบพอไปถึงมันมีปาฏิหาริย์ด้วย
อ่า
เพราะว่าคนที่เดินทางร่วมไปกับบอสนุค่ะพี่น้องคะพ่อไปฮอดนะคะนำบายสีไปว่างสาวเนยจากคนที่เพิ่นอยู่หันประจำเพิ่นบอกว่าฮ้อนฮ้อนหลายวันเถาะ
ค่ะ อืม
พ่อไปถึงแค่นั้นแหละ แค่ว่างรูปพญานาคลงอ่ะรูปบายสี
ร่มเย็นสวยๆเพิ่นว่าจั่งซี้
มีล่มมากเลยค่ะ เขาไปเบิ่งได้ในคลิปของบอสนุนะคะ
อ่า บอสนุหมอลำ
พี่น้องเป็นเป็นอีหยังที่เป็นเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นขณะที่กำลังจะบวงสรวงสาวเนย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งเราเห็นเราก็แบบขนลุกมากๆนะคะ จากการที่เอาเพิ่นไปขอ ต้องมีการขอสถานที่ก่อน
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
มันไม่ใช่ เอ็ม วี เพลงที่ปกติอะนะ เป็นเพลงที่อ้างอิงสถานที่
แมน
เป็นเพลงที่เอานาคีเอาพญานาคมาอยู่ในเนื้อเพลงด้วย
ใช
เราก็ต้องไปขอเพิ่นก่อน
่
เพราะเพิ่นเป็นคันคนเชื่อเนาะก็เป็น
ค่ะ
อยู่เบื้องสูงอะไรแบบนี้ เราก็ต้องไปขอก่อน ซึ่งไปก็คือยายสิทธิ์ว่าแหละแบบลมเย็นสวยๆมาเลยเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
จากที่อากาศร้อนร้อน
ไอ้ไอ้ที่มีแนวหอยลงมามันพัดวิววิวเลยสาวเนยเป็นอีหยังที่แบบ
อา แม่น
ตื่นเต้นอ่ะ
ก็มีการขี่เรือข้ามน้ำไปเพื่อที่จะเอาบายศรีไปขอนั่นแหละ
ค่ะ
เพราะคันบ้านเราเอิ้นขอขมาขอหยังก่อน
แมนค่ะ
เพื่อที่จะเริ่มถ่าย เอ็ม วีแล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อน่าจะถ่าย
ค่ะ
เอ็ม วี นะคะ ในช่วงเย็น เออ เพราะว่ามันร้อนพี่น้องเห็นทางบอสนกเพิ่นออกมาโพสต์คือกันค่ะว่า
ค่ะ
มื้อนี้เออเพิ่น
ซึ่งช่วงจักโมงกำลังถ่ายทำอยู่เห็นน้องแป้งอ่ะ
อ่า
เออเปิดตัวเลยไหมนางเอกพระเอก
อืม
เอ็ม วี ค่ะสาวเนย
นั่นก็คือน้องแป้งพี่แป้ง
ถือ อ่าใช่พี่แป้งแล้วก็ส่วนพระเอกพี่น้องขาสิเป็นไผไปไปบ่ได้สำหรับเพลงนี้ค่ะนั่นก็คือพ่อจ๋าพงศกรค่ะ
มา แมนค่ะ
คือพ่อจ๋านะคะคือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกย่อมลงทุนพี่น้องคะคือหลังจากทำการแสดงเสร็จสิ้นบ่ได้รับบ่ได้นอนเลยสาวเนยเพื่อเตรียมตัวเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้กับน้องอาอายสกุณาพรค่ะ
ค่ะนางเอกนะคะก็คือแป้งณัฐธิดานะคะพี่น้องซึ่งเป็นหลายๆคนกับพ่อสิฮู้จักอยู่ก็สวยมากๆวันนี้ก็มีการโพสต์บอกว่าวันนี้จะไปถ่าย
สวยมากเลย
เอ็ม วี เพลงใหม่อีหลาอาอายเล่นคู่กับอ้ายนกพงศกร
ค่ะ
สีสางตำนานนางเอกบ่นอแป้งเอ้ยเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
บ่หนำซ้ำนะคะคนมาคอมเมนต์ว่าคือเซอร์ไพรส์คักแท้ไม่คิดว่าจะเอาคนนี้ไปเป็นนางเอก
อืม
เอ็ม วี
ใช่
และไม่คิดว่าจะเอาบอสนกเป็นพระเอก เอ็ม วี ค่ะพี่น้องเออเห็นทางบอสนกกับโพสต์คือกันเหตุผลที่หูนะคะเก่านี่แหละเห็นเพิ่นโพสต์นำแหละว่าเพิ่นโพสต์ใส่บอสนูเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นโพสต์หยอกกันว่า
ค่ะ ค่ะ
จังแม่นเฮ็ดบาปดาราหนุ่มเนาะจ้าหนูเทิงบ่ได้นอนตื่นเต้นถ่ายงานของนายห้างนายห้างนั่นก็คือบอสนุนั่นเองค่ะพี่น้อง
อืม ค่ะเพิ่นเอิ้นเป็นนายห้างค่ะเจ้าของค่ายเพลงเนาะ
เออ หนูถึงหน้างานสิบโมงกับช่างระดับโลกเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
แล้วนางล่ำคิ้วย้อยจนมาอยู่ข้างแล้วบอสหนูบ่ทันมาค่ะพี่น้อง
<laughs> ค่ะ
เออส่วนดาราชายนะคะล้างหน้าแต่งตัวใหม่แล้วสองรอบเออ
<laughs> ค่ะ
นี่คือเรื่องจริงพ่อกับอ่าพ่อกับหนูอีกอ่าพ่อกับหนูอีกรอบนะคะสิบเจ็ดนาฬิกาของนางสิเด้ออ้ายในห้างน้องแป้งมานอนรอยาวๆเด้อว่าจั่งซี้เพราะว่าฮ้อนแห้งมาถาแต่สิบโมงก็บ่มาจักเทื่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งแดดก็แห้งอีหลีค่ะสำหรับช่วงช่วง
ช่วงนี้มันก็ฮ้อนเห็นพี่แป้งเอาลงสตอรี่ว่าหั่นนะ
อ่า ร้อนแห้ง อืม
สามสิบสี่องศาอยู่ที่เกาะเจ้าแม่นาคี
ค่ะ
น่ะพี่น้องฮ้อนแห้งอยู่ไสก็ฮ้อนบ่แม่นแต่อยู่อุดร
ค่ะ แต่ว่าหลายคนก็เซอร์ไพรส์เดะสาวเนยว่าได้พ่อจ๋ายอมแบบ
อืม เป็นทุกอย่างให้อาอายสกุณาพร
เป็นทุกอย่างให้ลูก อืมซึ่งเป็นอีหยังที่น่ารักแต่หลายคนตามคอมเมนต์น่ะสาวเนยเพิ่นบอกว่าต้องเป็นพ่อจ๋าเท่านั้นเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงครูบุญของพ่อพ่อลูกคู่บุญคือ
อืม ค่ะ
พ่อจ๋าพงศกรกับอาอายสกุณาพรคือเป็นเป็นเนื้อหน้าบุญกันอยู่แล้วเป็นครูบุญครูอ่าครูพ่อลูกที่มีบุญวาสนารวมรวมกันแล้วสิเป็นไผไปบ่ได้สำหรับการเป็นพระเอก
อืม แม่นค่ะ
เอ็ม วี เพลงต้องเป็นพ่อจ๋าเท่านั้นจังซี่ค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นอ๋อเนี่ยถ่ายอยู่ที่ท่ามะนาวนะคะทะเลสาบท่ามะนาวนะคะเป็นหมองถ่าย
อืม ใช่
เอ็ม วี ค่ะพี่น้อง
อือฮึสถานที่จริงเลย
ก็เป็นบรรยากาศนะคะในการถ่าย เอ็ม วี เป็นสถานที่จริงซึ่งมีอยู่ในเนื้อเพลงของเพลงน้องอายสกุณาพรนะคะสำหรับสถานที่สถานที่นี่แล้วก็มีศาลนะคะอยู่ใต้ต้นโพธิ์ก็คือเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆบ่แปลกที่ทางบอสหนูต้องมีการขอบวงเอ่อถือว่าขอนั่นแหละเออเนี่ยค่ะนี่ก็เป็นพี่แป้ง
ค่ะ อืม บวงสรวง ค่ะ ขออนุญาต
นะคะนี่เป็นพี่แปงไทย เอ็ม วี อยู่เฮาก็ต้องถามเบิ่งนะคะว่าวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด นี้ เอ็ม วี สิออกมาแนวใดหรือว่าถ่ายแล้วมื้อนี้อาจจะมี teaser ออกมาให้เฮาได้รับชมก่อน
แมนค่ะ
พี่น้องแต่ยังไม่เห็นอายสกุณาพรเลยอ่ะ
ยังเพราะว่าเห็นแบบไอ้ยานุนี่เพิ่นอันบอกว่าน้องอายกำลังแต่งหน้าอยู่ในรถอ๋ออยู่อยู่ที่รีสอร์ท
อืม อืม ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่แป้งใช่ไหม
นี่ค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็น
สวยมากเลย
เจ้าแม่นาคีแล้วก็อ่า
อืม
พญานาคนี่นะคะพี่น้อง
ค่ะ
นี่คือพี่แป้งนะคะเพิ่นกระถ่ายทอดสดให้เบิ่งบรรยากาศการถ่าย เอ็ม วี เพลงซึ่งมาจากสถานที่จริงเลยอ้างอิงมาจากสถานที่จริง
อืม
พี่น้องเทิงเสริมรอเสริมสวยกันแซวสะพี่น้องเทิงบอสนกบอสหนุโอ้โห
ต่างกับตื่นเต้นดีใจค่ะกับเพลงใหม่ของน้องอาอายสกุณาพร
อืม ใช
ที่นี่พี่น้อ่งคะมันก็เป็นหน้าที่ของพวกเฮาเราแหละแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุคนพี่น้องคะบัดนี้หลายคนรอคอยมาโดนแล้วสาวเนยว่าเออรอคอยที่จะถ่าย
อ๋อ
เอ็ม วี รอคอยที่จะปล่อยเพลงที่นี่เขาหูชัดเจนแล้วว่าปล่อยเพลงวันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ใช
เอ่ อนั่นแหละ
พี่น้องมาหันว่าถาเบิ่งชุดอาอายเพิ่นว่า
ว้าวนี่ก็เขาจะเห็นคือกัน
นี่คือชุดน้องอาอายสกุณาพรเห็นครั้งแรก
ครั้งแรกพี่น้องขนลุกพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งแน่
เนี่ย พี่น้องเห็นบ่
เห็นนั่นไง
อ่า
จะย่ายสิหัวจะเห็นเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะเริ่มทายด้วยนี่
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นสิบสองนาทีที่แล้ว
อืมโอ้ยสวยจัง
สวยมาก
อาอายดิ
โอ้โห
อื
ชุดนางรำชุดสีทองนะคะส่วนอาอายเป็นชุดสีขาวแต่งตัว
ม อืม เพิ่งเห็นพี่น้องเพิ่งโพสต์เพิ่งตอนนี้ขณะนี้เพิ่นกำลังถ่าย เอ็ม วี อยู่ค่ะพี่น้อง
ขนลุก
โอ้โห
เออ
สาวเนย
ถือว่าขนลุกมากๆอันนี้จะเป็นการถ่ายถ่ายรูปถ่ายอย่างนี้นะครับพี่น้องเพิ่นเริ่มถ่าย
แมน อืมสวยมากเลยนาคีน้อย
จะขออนุญาตเออ ถ่ายคลิปนะคะ
ในอีหลา
โอ
อื้
สะออน
ม อืม
ไม่ไม่แน่ใจว่ามีกี่ชุดนะคะนี่จะเป็นชุดแรกไหมว่ามีชุดเดียวแน่นอนล่ะสุดท้าย เอ็ม
ค่ะ
วี น่ะถาเบิงถาติดตามเบิงพี่น้องในวันที่ ยี่สิบเอ็ดหรือว่าถารอเบิง
ยี่สิบเอ็ด
teaser ออกมามีแน่นอนสำหรับเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีค่ะฝากแม่แม่
ค่ะ
เอฟ ซี ปันวิวนะคะวิธีการปั่นวิวขออนุญาตย้ำอีกรอบนะคะเบิงสามรอบ
อืม
เสร็จแล้วไปหาเบิงคลิปอื่นก่อนจากสองสามคลิปจังกลับมาเบิงอีกสามรอบอืมนี่คือวิธีการปั่นวิว
อืมนี่คือ อ๋อ
ห้ามกอ
ค่ะ
ห้ามกอห้ามขามโฆษณา
อืม
ห้ามกดจังเสียห้ามไปกอเพลงให้มันเร็วว่าโอ้ยเพลงคือนั่นจบแท้
ค่ะให้ให้มันจบเร็ว อ่า
ไปเร่ง speed มันจังเสียบ่ได้คันเห็นโฆษณากะ
ปล่อยปล่อย
หยุดเบิงปล่อยเบิงเพราะว่าเป็นการ support ช่องเป็นหนึ่งด้วยแล้วก็เป็นการ support น้องด้วยและที่สำคัญค่ะอยากให้ยอดวิวขึ้นเร็วๆห้ามเปิดค้างไว้เมื่อมือเมื่อเว้นเปิดสามเทื่อแล้วก็ไปหาเบิ่งคลิปอื่นแล้วมาเบิ่งอีกสามเทื่อพี่น้องอันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะคะในการปั่นวิวให้กับน้องอายสกุณาพรของเฮาค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ